สวัสดีครับ พบกับผมคำนพ คาวหวาน ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำไก่นึ่งสมุนไพรนะครับ หรือว่าห่อนึ่งไก่ หรือว่าไก่จ๊อกนั่นเองนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านทางภาคเหนือนะครับ เมนูนี้นะครับ มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นนะครับ เมนูนี้รับรองว่าหอมสมุนไพรแน่นอนครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปเตรียมวัตถุดิบ ส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปตำรากผักชีกระเทียมและพริกไทยกันเลยนะครับ กระเทียมรากผักชีครับ ลงไปก่อนเลยนะครับ ตามด้วยพริกไทยเม็ดนะครับ จากนั้นก็เราก็จะตำให้ละเอียด พอประมาณนะครับ ประมาณนี้พอนะครับ จากนั้นเราไปเตรียมส่วนในส่วนของไก่กันเลยนะครับ ในส่วนของไก่นะครับ ผมจะใช้เป็นไก่สะโพกน่องนะครับสองน่องนะครับ แล้วก็อาจจะมีเครื่องในนิดหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ จะใช้เป็นไก่ทั้งตัวก็ได้นะครับ เอาที่เราสะดวกเลยนะครับ จากนั้นเราไปปรุงเครื่องกันเลยนะครับ กระเทียมพริกไทยครับ ในรากผักชีครับ ตะไคร้ซอยนะครับ ซอยละเอียดสามต้นนะครับ จากนั้นหอมแดงครับ หกเจ็ดหัวนะครับ ตามด้วยพริกเขียวแดงจินดานะครับ ถ้าชอบรสจัดก็สามารถเพิ่มได้อีกนะครับ ข่านะครับ สักห้าหกแว่นนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ต่อด้วยใบมะกรูดนะครับ สักห้าหกใบนะครับ เราจะฉีกให้เขา มีกลิ่นหอมขึ้นนะครับ มันจะได้หอมๆครับ ผงขมิ้นครับ ครึ่งช้อนนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เกลือนะครับ จากนั้นผงปรุงรสปลายช้อนนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ตามด้วยผักชีต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ สีสันสวยงามหอมมากเลยครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ จากนั้นเราไปเตรียมห่อใบตองกันเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ สวยงามมากเลยนะครับ จากนั้นเราไปเตรียมใส่ซึ้งกันเลยนะครับ ผมได้ตั้งซึ้งรอไว้แล้วนะครับ น้ำก็เดือดแล้วนะครับ จากนั้นเรามานึ่งกันเลยนะครับ ผมจะใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็สุกแล้วนะครับ สีสันสวยงาม หอมมากๆนะครับ เมนูบ้านๆ แต่ว่าหอมได้ใจเลยนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ไก่นึ่งสมุนไพรแล้วนะครับ อืมก็น่าทานมากมันจะหอมสมุนไพรแล้วก็ หอมใบตองมากๆเลยนะครับ ทำง่ายมากเลยนะครับ ก็ไก่นึ่งสมุนไพรหรือว่าไก่ ห่อนึ่งไก่หรือว่าไก่จ๊อกนะครับเป็นอาหารพื้นบ้านของทางภาคเหนือนะครับ ก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ